ว่าไงจังโกะ นี่คือการทำงานของจังโกะหรือตู้เย็นนี้ค่ะ
คุณโอไม่สามารถแบ่งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวได้
คุณไปทั้งซาวน่าทั้งกินบุฟเฟ่คุณใช้บัตรบริษัทเหรอคะ ก็แฟนเธอสังหุนอะไรนั่น จะมาเจอผู้หญิงชื่อโอจินยองที่นี่นะสิ ว้าว มือโปรชัดๆเลยนะเนี่ย
ไม่เจอกันนานเลยนะ ออทัม44
แฟนเก่าของฉันเป็นหมอฟันอายุ 30 ปีกลางๆ แล้ววันหนึ่ง ฉันก็ได้เห็นข้อความที่เขาคุยกับเพื่อน เขาดูฉันผ่านกล้องวงจรปิด แล้วก็ capture รูปพวกนั้นส่งเข้าไปในกลุ่มเพื่อน รอดูฉันเอาคืนเขาได้เลยนะ ถ้าแกเอารูปฉันไปโพสต์ ฉันจะส่งรูปที่ถ่ายเมื่อกี้ให้คนทั้งโลกดู พอฉันได้เจอจังโกะแล้ว ฉันจะมีความรักอีกครั้งได้ไหมนะ
คุณดังในชุมชนออนไลน์มากนะคะ เขาเรียกคุณว่านักดับเพลิงสุดหล่อค่ะ
ไม่มีสูตรหรืออัลกอริทึมไหน ที่จะคาดเดาได้ว่าอีกคนรู้สึกยังไง
เครื่องจักรให้ข้อมูลที่เกี่ยวข้องได้ก็จริง แต่สุดท้ายคนอย่างเราก็เป็นผู้ตัดสินใจนี่ครับ
เขาเป็นคนแบบไหนกันแน่ เขาจะเป็นบั๊กอีกจุดของชีวิตฉันหรือเปล่า